สวัสดีค่ะ มาพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ในตอนที่แล้วค่ะเราได้ทำความรู้จักกับ startup กันไปแล้วนะคะ และตอนนี้เรากำลังอยู่ในบรรยากาศโลกของ startup ของจริงค่ะ ที่ก็คล้ายๆกับที่เกิดขึ้นที่ silicon valley แต่ตอนนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาจะมีวิธีในการ pitch งานหรือว่านำเสนอผลงานกันยังไงบ้างค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันการนำเสนอผลงานของ startup ห้า ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบโครงการ dtac Accelerate นะคะ โดยแต่ละทีมก็จะออกมานำเสนอแอปพลิเคชันของตัวเอง ในเวลาไม่กี่นาทีต่อกรรมการที่เป็นนักลงทุนจากหลากหลายประเทศค่ะ แล้วก็ยังมี วี ซี หรือว่านักลงทุนจากทั่วโลก และสื่อมวลชนที่ได้รับเชิญมาร่วมฟังด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าแต่ละทีมก็ต้อง present กันเป็นภาษาอังกฤษ และเมื่อ present จบ กรรมการก็จะเริ่มซักถามค่ะ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ silicon valley เลยนะคะ แต่ที่นั่นจะมีความถี่ในการนำเสนอผลงานเพื่อรับเงินลงทุนกันมากกว่านี้ค่ะ สำหรับในเมืองไทย โครงการแบบนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนไทยที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจแบบ startup เพื่อสร้างรายได้ค่ะ
สำหรับคนที่อยากเป็น startup เนี่ยอย่างแรกคือที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของทีมนะครับหาทีมที่ที่เข้าขากัน แล้วก็เป็นทีมที่มีทักษะเนี่ยเหมือนกับว่า complementary กันนะฮะคือว่ามีคนนี้เป็น developer คนนี้เป็นเป็นเอ่อเป็น designer คนนี้เป็น business guy อย่างเงี้ยสร้างทีมที่เหมือนว่าเป็นทีมที่แข็งแรงขึ้นมาก่อน แล้วมาช่วยกัน brainstorm สร้างสร้าง startup สร้างหาไอเดียแล้วก็มาค่อยมาสร้าง startup กัน
การแข่งขันครั้งนี้ ผู้ที่ชนะและได้ไปร่วมโครงการ Black Box ที่ Silicon Valley ก็คือทีม Pikibo ส่วนผู้ชนะที่ได้รับรางวัล Digital Winner และเป็นตัวแทนไปแข่งต่อที่ประเทศนอร์เวย์ก็คือทีม Anywhere to Go ค่ะ
ผมว่า startup ควรจะควรจะหันมามองอีกมุมหนึ่งแทนที่จะมองแต่แอปพลิเคชันตัวเอง ให้ไปมองมุมของลูกค้าจริง ๆ ไปรู้จริง ๆ ว่าร้านอาหารเขาทำกันยังไง เขาผลิตอาหารกันยังไงเขาเสิร์ฟอาหารกันยังไง ตั้งแต่บนลงล่างเนี่ยถ้าคุณรู้ลึกขนาดนั้น อย่างเราเนี้ยเรามั่นใจว่าเรารู้ลึกของประกันภัยจริง ๆ เราถึงจะคิดแก้ปัญหาของเขาได้จริง ๆ อย่างเงี้ยครับ
ก็อยากจะฝากไว้ว่า startup เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ทุกคนเข้ามาลองได้นะครับ เป็นอะไรที่อาจจะดูใหม่เหมือนในในประเทศเรา แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเข้ามาสู่วงการนี้ ทุกคนมีอนาคตที่สดใสรออยู่ครับผม
ผมว่าทุกคนมีปัญหาแหละ ถ้าผมว่าคนที่มันจะ success คือคนที่อยู่กับปัญหาได้นานที่สุดแค่นั้นเอง
ก็อย่ามัวคิดครับทำดีกว่าครับ
ยินดีมากที่ได้ไป silicon valley ค่ะ แล้วก็อยากที่จะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเรียนรู้เพราะ silicon valley เนี่ยมันเป็นเหมือนสุดยอดแหล่งที่รวม startup ของระดับโลกเอาไว้ด้วยกันนะคะ ก็คิดว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็จะเรียนรู้ให้มากขึ้น มาพัฒนาตัวเอง พัฒนาทีม พัฒนา Product แล้วก็ทำให้แอปไทยอะค่ะ ไประดับโลกให้ได้ค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศของการนำเสนอผลงานของเหล่าบรรดา startup ไทยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ประเทศอื่นสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ที่ ไอที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ